สวัสดีเราชื่ออาย
ส่วนเราชื่อต้า
พวกเรามีลูกมาแล้วทั้งหมดสองคน และนี่คือลูกคนที่สามของพวกเรา การมีลูกคนที่สามของพวกเราก็ไม่ได้ดูตื่นเต้นอะไร เพราะเรามีลูกกันมาแล้วถึงสองคน แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ลูกเป็นผู้หญิง
ผมตื่นเต้นมากๆเลยครับ
ก็จะมีน้องสาวแล้ว
น้องผู้หญิง
แล้วทั้งสี่คนตื่นเต้นและรอวันที่น้องจะเกิด และวันนี้คุณหมอก็นัดคุณพ่อคุณแม่มาดูหน้าน้อง เพราะว่าวันนี้น้องครบรอบหกเดือน พวกเราเหลือเวลาอีกแค่สามเดือนเท่านั้นสำหรับการเตรียมตัวต้อนรับน้อง คุณพ่อวันนี้ดูแตกต่างจากวันแรกที่รู้ว่าแม่ท้องมาก ยืนดูลูกสาวยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ จะหน้าเหมือนพ่อหรือว่าจะหน้าเหมือนแม่กันนะ เพื่อนๆว่าน้องจะหน้าเหมือนใครคะ ลองคอมเมนต์มาดูค่ะ น้องก็แอบเอามือบังหน้าไม่ยอมให้พ่อแม่เห็นหน้าเลยนะคะ วันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้เจอหน้าน้องหรือเปล่าแม่ปวดหัวแล้วโอ๊บกุมขมับลูกสาวก็คุมขมับจากการุณาเปิดหน้าให้พ่อแม่เห็นอ้าน้องเปิดหน้าแล้วค่ะทุกคน
ลูกสาว น้องของก้าวสวยจัง
น้องหน้าหวานอ่ะ
ได้ลูกสาวแล้วจะเลี้ยงยังไงวะทำตัวไม่ถูกเลย
อ้าวคุณพ่อเห็นหน้าลูกสาวควรจะดีใจสิคะทำไมทำหน้าเครียดคะ
ก็กลัวลูกจะแรดเหมือนแม่น่ะ
อาเห็นหน้าลูกสาวแล้ววันนี้คุณหมอก็ตรวจสุขภาพให้น้องนะคะ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ ก็เหลือเวลาอีกแค่สามเดือนแล้วนะคะ ที่เราจะต้องไปเตรียมตัวดูแลน้องเพราะน้องกำลังจะมาแล้ว ถึงตอนนี้แล้วฝากเพื่อนๆช่วยตั้งชื่อให้น้องได้ไหมคะ ลูกชายชื่อก้าวนาย น้องสาวชื่ออะไรดีคอมเมนต์เลยค่ะ